เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็เดินทางอยู่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคยและตอนนี้เราก็อยู่ในเกมบันทึกลับสามก๊กกันแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาพรีวิวทางด้านของตัวละครรุ้งเพลิง Gen 4ที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มกันจากสายวีก๊กนะกำแพงเหล็กโจหยินนั่นเองสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวเราเข้าสปอนเซอร์แล้วไปเจอกันในเกมเลยครับท่านผู้ชม
เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ add ไปเลยที่ LINE @PowerPay มีแอดนำหน้าหรือสะดวกทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยขั้นตอนแรกนะครับผมทักไปที่เพจ PowerPay นะฮะกดที่ลิงก์ Go to Shop หลังจากนั้นทำการเลือกเกม เลือกแพ็กเกจที่ต้องการจะเติม เลือกราคาเพิ่มใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยนะครับผมกดรูปรถเข็นขวามือบนลงมานะฮะจะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับผมสนับสนุนใส่ช่อง MidnightSociety ของเราด้วยถ้าเกิดว่าใครใส่เป็นประจำอยู่แล้ว ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกบัตรทุกราคาเลยนะครับผมหลังจากนั้นกดยืนยันคำสั่งซื้อจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะฮะแคปสลิปโอนเงินส่งให้แอดมินได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถรอรับไอเทมในเกมได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมอยากเติมตอนไหนเติมได้เลยนะฮะคิดจะเติมเกมราคาถูกให้นึกถึง PowerPay
เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนอื่นเนี่ยผมขอฝาก GM ไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับผม GM คือทำไมผมต้องมาแปลไทยเป็นไทยด้วยเนี่ยผมไปหาข้อมูลมาเมื่อวานนะครับผมนะท่านผู้ชมคือแบบภาษาไทยผิดเยอะมากยังไงถ้าเกิดปิดปรับปรุงรอบต่อไปเนี่ยฝากแก้ไขภาษาไทยให้กับตัวละครรุ้งเพลิงต่างๆที่ได้ทำการแปลผิดหรือว่ารีบจนเกินไปหน่อยก็แล้วกันนะฮะคือผมอ่านแล้วผมงงนะ มาเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมหลังจากแปลงร่างนะครับผมหรือว่าหลังจากกลายร่างเนี่ยจะสร้าง damage ธาตุน้ำนะครับผม 2,400% ให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับผมขอย้ำว่าศัตรูทั้งหมดนะแล้วก็ทำให้แม่ทัพฝ่ายเราทั้งหมดนะครับผมได้รับโล่ 200% นะผู้ชมทั้งหมดนะได้รับโล่ 200% ของปริมาณเลือดสูงสุดของโจหยินนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์เลือดให้กับโจหยินได้ท่านผู้ชมใส่ไปให้หมดเลยนะเพราะว่าเลือดยิ่งเยอะโล่ก็จะยิ่งเยอะตามไปด้วยนะครับผม ต่อมานะครับผมจะทำให้แม่ทัพของฝ่ายเราทั้งหมดเนี่ยที่มีโล่นะได้รับสะท้อน 60% นะครับผมแล้วก็สะท้อน debuff เลยนะ debuff ก็คือ buff ที่มันส่งผลเสียต่อเนื่อง2รอบหรือว่า2 turn ด้วยกันนะครับผมเป็น 60% ทั้งคู่นะฮะแล้วก็จะลบล้างนะครับผมเอฟเฟกต์ประเภทจำกัด damage ก็อย่างเช่นสมมุติว่าจำกัด damage ที่100อะไรเงี้ยก็คือจะยกเลิกไปเลยนะท่านผู้ชม ให้กับแม่ทัพที่มันอยู่แถวเดียวกับเรานะฮะโอ้สอง เขาเรียกว่า คนละ2อัน ล้างไปเลยนะท่านผู้ชมเอฟเฟกที่จำกัด damage อะล้างออกไปเลยนะครับผมที่อยู่แถวเดียวกับเรานะ2อันครับผมอันต่อมา เพิ่มต้านทานเห็นไหมทานงเนี่ยมาจากไหนเนี่ยทานงเนี่ยเพิ่มต้านทานเอฟเฟกนะครับผมประเภทจำกัด damage แม่ทัพในแถวเดียวกับตนเองนะฮะ 60% ต่อเนื่อง3รอบหรือว่า3 turn เพิ่มโบนัส damage สุดท้ายนะครับผมและเลี่ยง damage สุดท้ายให้กับตนเองอีก 30% ตลอดทั้งการต่อสู้สุดจัดนะ เพิ่ม damage สุดท้ายก็คือตีแรงขึ้นแล้วก็เลี่ยง damage สุดท้ายก็คือฝั่งตรงข้ามจะตีเราเบาลงนะฮะ 30% นะฮะตลอดทั้งการต่อสู้อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนอกจากเพิ่ม buff เพิ่มโล่แล้วนะครับผมนะแล้วก็ลบล้างเอฟเฟกต์ต่างๆแล้วยังเพิ่ม damage อีกด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของกำแพงเหล็กโจหยินนะครับผมต่อมานะครับผมจะใช้ทางด้านของการโจมตีปกติหรือว่าหลอดเกจมันหมดนะครับผมหรือว่า ultimate skill ของเรามันหมดเนี่ยจะทำการโจมตีแบบสุ่มหนึ่งแถวก็คือแถวตอนนอนนะเฮ้ยแถวแนวตั้งอ่ะที่มาโดน2ตัวท่านผู้ชมประมาณนั้นนะครับผม จะโจมตีแบบสุ่ม1แถวนะครับผมแล้วก็ทำ damage ธาตุน้ำเนาะ 345% ขณะเดียวกันนะครับผม ลด damage เพิ่มขึ้นของแม่ทัพฝั่งศัตรูแถวหน้า 10% ต่อเนื่อง1รอบหรือว่า1 turn นั่นเองแล้วมึงดูภาษาไทยที่มันแปล โอ้โหมึงดูดิ พิมพ์เหี้ยอะไรมาก็ไม่รู้นะ GM นะพิมพ์ดีๆหน่อยนะ รอบหน้าต้องแก้ไขนะครับผมอันต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ skill กันบ้างหรือว่าหลอดความโกรธนะฮะนี่เลยหลอดลูกไฟ4หลอดนั่นเองสู้หลังชนฝา
เคลียร์กำแพงเหล็ก เคลียร์กำแพงเหล็ก
แน่จะโจมตีเป็นแถวแนวนอนนะครับผมนะเฮ้ยแถวแนวตั้งขอไป
เคลียร์กำแพงเหล็ก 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 เคลียร์กำแพงเหล็ก
ถ้าเกิดว่าแถวแนวนอนก็คือมันจะโดน3ตัวเนาะถ้าแถวแนวตั้งก็คือโดนแค่2ตัวนะฮะ อ่ะสร้าง damage ธาตุน้ำนะครับผมใส่ฝ่ายศัตรู1แถวนะฮะ 836% ทำให้แม่ทัพพันธมิตรทั้งหมดได้รับโล่นะครับผมเทียบเท่ากับ 10% ของปริมาณเลือดสูงสุดของโจหยินเห็นไหมเลือดของโจหยินมีผลมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะ แม่ทัพในแถวเดียวกันนะครับผมเพิ่มกินเงินเดือนโทสะโอ้โหอันนี้น่ากลัวเนี่ยประเทศไทยมีเยอะเลย ต่อมานะครับผมต่อเนื่อง2รอบหรือว่า2 turn ด้วยกันนะฮะแล้วก็ใช้ปกป้องกับแม่ทัพนะครับผมทั้งหมดยกเว้นตนเองนะทั้งหมดก็คือ5ตัวละครอะยกเว้นตัวเราเองอะ ต่อเนื่องนะครับผม2รอบหรือว่า2 turn เช่นกัน ฝ่ายเรานะครับผมที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด1คนหรือว่า1รายนะฮะเพิ่ม ทักษะน้ำนิ่งนะครับผมมีผลต่อเนื่อง1ครั้ง1ครั้งก็คือใช้ครั้งเดียวแล้วจบเลยนะไม่มีการวน turn มาแล้วใช้อีกไม่มีแล้วนะครับผม1ครั้งก็คือใช้ครั้งเดียวปล่อยออกไปก็คือจบเลย ต่อมานะครับผมลด damage เพิ่มขึ้นของศัตรูทั้งหมดก็คือฝั่งตรงข้ามต่อเนื่อง2รอบหรือว่า2 turn นั่นเองนะ damage เพิ่มขึ้นก็คือฝั่งตรงข้ามก็คือจะตีเราเบาลงนะฮะท่านผู้ชม กินเงินเดือนก็คืออะไรนะครับเนี่ยเลยกินเงินเดือนโทสะนะครับผมกินเงินเดือนโทสะก็คือทุกครั้งที่ได้รับ damage เนี่ยจะสะสมโอ้โหดูดิดาเดตไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวผมจะอ่านให้มันถูกก็แล้วกัน ทุกครั้งที่ได้รับ damage จะสะสม damage ที่ได้รับ 10% นะฮะ เพิ่มให้กับโจหยินกระตุ้นค่าความโกรธครั้งถัดไปนะฮะ damage ที่สะสมมากที่สุดเนี่ยจะไม่เกินพลังโจมตีนะฮะ 1,000% ของโจหยินสมมุติโจหยินตี 100,000 นะครับผม 1,000% ก็คือจะไม่เกิน 1 ล้านประมาณนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม ก็คือ 100,000 คูณ 10อะนะฮะ 100,000 คูณ 10อะ สถานะปกป้องนะครับผมก็คือ ในขณะที่โล่นะครับผมลดความเสียหายทั้งหมด ที่ได้รับเนี่ยลดลง 10% ทุกครั้งที่ได้รับ damage ประเภทเดียวกันนะฮะเอฟเฟกต์ลดความเสียหายประเภทเดียวกันจะลดลงอีก 5% reset เมื่อสิ้นสุดแต่ละรอบนะครับผมก็คือแต่ละ turn นั่นแหละ ครบตัวที่ 6 เมื่อไหร่ก็จะ reset ใหม่ครบตัวที่ 6 เมื่อไหร่ก็จะ reset ใหม่อะไรประมาณนี้นะฮะ สถานะน้ำนิ่งก็คือกระตุ้นนะครับผมเมื่อ HP ลดลงในรอบนั้นนะฮะปริมาณลดลงเนี่ยจะไม่เกิน HP สูงสุด 80% ของตนเองนะครับผมนะ เอฟเฟกต์ประเภทนี้นะครับผมจะมีอยู่หรือเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากเกิดขึ้นแล้วจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับผมก็คือใช้1ครั้งใช้แล้วหายไปเลยประมาณนี้ต่อมาเป็น Ultimate Skill 8 ประตูกุญแจทองนะครับผมนี่เลย skill จะเป็นประมาณนี้
ปราการเหล็ก
ไอตัวโจหยินเนี่ย
ปราการเหล็ก
คือผมบอกได้คำเดียวเลยนะมันเป็นตัวเพิ่มโล่นะแต่ถ้ามัน ตีโดนหมู่อ่ะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเว้ยแต่มันแบบมันโดนแถวเดียวเนาะคนดูนะแล้ว damage ไม่ได้จัดจ้านไงแต่ใครที่แบบชอบสายโล่อ่ะสายถึกอ่ะแล้วก็สายสะท้อนอ่ะผมคิดว่าควรที่จะมีไว้นะโจหยินตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู ultimate skill กันบ้างนะครับผมสำหรับแปะประตูกุญแจทองนะฮะสร้าง damage ธาตุน้ำใส่ฝ่ายศัตรู1แถวนะครับผม 1,255% ทำให้แม่ทัพพันธมิตรทั้งหมดนะครับผมก็คือฝั่งเรานี่แหละได้รับโล่นะฮะ เทียบเท่ากับ 20% ของปริมาณเลือดสูงสุดของโจหยินนะฮะ แม่ทัพในแถวเดียวกันเพิ่มกินเงินเดือน แล้วก็อันนี้อันแรกเป็นโทสะนะอันแรกเป็นโทสะนะครับผมแต่อันนี้เป็นค่านะฮะ ต่อเนื่อง2รอบหรือว่า2 turn ด้วยกันใช้ยึดมั่นนะครับผมกับแม่ทัพทั้งหมดยกเว้นตนเองนะครับผมอันนี้ก็คือเหมือนอันข้างบนเลยต่อเนื่อง2รอบหรือว่า2 turn เช่นกันนะครับผม ฝ่ายเราที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดจะเพิ่มสถานะน้ำนิ่งนะครับผมมีผลแค่1ครั้งใช้แล้วหายไปเลยลด damage เพิ่มขึ้นของศัตรูทั้งหมด 20% ต่อเนื่อง 2 รอบหรือว่า 2 turn ด้วยกันนะครับผมจิตสังหารตั้งต้น 50 แต้ม จิตสังหารคืออะไรก็คือหลอดสีฟ้านะฮะตั้งต้นจะมีอยู่ 2 หลอดหรือว่าครึ่งหนึ่งนั่นเองนะฮะแล้วก็เมื่อตนเองออก skill นะครับผมหรือว่าออก turn เนี่ยจะฟื้นฟูอีก 50 แต้มก็คือจะเต็มหลอดในทันที เมื่อพวกของตนนะครับผมออก skill อีกเนี่ยหรือว่าออก turn อีกเนี่ยก็จะฟื้นฟู 25 แต้มหรือว่า 1 หลอด หลอดสีฟ้าจะมีทั้งหมดอยู่ 4 หลอดนะครับผมจะมีทั้งหมดอยู่ 4 หลอด25 แต้มก็คือเศษ1ส่วน4อ่ะท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าครบ4ส่วน4เท่าไหร่ก็คือสามารถออกท่าไม้ตายได้เลยนะครับผมท่าไม้ตายดังกล่าวนะฮะใช้ในการต่อสู้ได้เพียง 3 ครั้งเท่านั้น หลังจากครบ 3 ครั้งก็จะหายไปเลย จะไม่สามารถใช้ได้อีกแล้วนะครับผมแน่ สำหรับอันนี้ก็คือ สถานะน้ำนิ่งนะท่านผู้ชมของตัวละครตัวเดียวนะ แล้วก็ไออันข้างล่างนี้นะครับผมก็คือเป็นสถานะของตัวโจหยินเองเนาะที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอตัวสถานะกินเงินเดือนค่ากับกินเงินเดือนโทสะเนี่ยแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกินเงินเดือนโทสะก่อนละกัน เพื่อนๆจะได้แบบ เทียบความแตกต่างเนาะโทสะก็คือทุกครั้งที่ได้รับ damage นะจะสะสม damage ที่ได้รับ 10% นะครับผมเพิ่มให้กับโจหยิน แล้วก็จะกระตุ้นค่าความโกรธครั้งถัดไปนะฮะสะสมสูงสุดก็คือ 1,000% ของโจหยิน ต่อมานะครับผมเป็น ultimate skill นะ อันนี้คือหลอดความโกรธสีฟ้านะครับผม ทุกครั้งที่ได้รับ damage เนี่ยจะสะสม damage 20% นะครับผม เพิ่มให้กับโจหยิน ค่าโกรธครั้งถัดไปเนี่ย damage ที่สะสมมากสุดจะไม่เกิน 2,000% ของโจหยิน นั่นหมายความว่าโจหยินจะสามารถสะสม damage ได้อีก 1 เท่าตัว จาก 1,000 เป็น 2,000 นะท่านผู้ชมโอ้ผมว่า damage สะสมที่ปล่อยออกไปอ่ะที่มัน เก็บสะสมไว้อ่ะปล่อยออกไปเนี่ยผมว่าน่าจะแรงอยู่นะ แต่คือยังไม่เห็นใครใช้ไงเดี๋ยวเห็นคนอื่นใช้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ส่วน skill ปกป้องนะครับผมก็คือในขณะที่มีโล่ลดความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับลง 20%นะฮะทุกครั้งที่ได้รับ damage ประเภทเดียวกันก็คือไอ้ damage ประเภทเดียวกันกับโจหยินหรือว่าฝั่งตรงข้ามมันมีโจหยินนี่แหละท่านผู้ชมไม่ต้องไปคิดอะไรไกลเลยนะฮะ เอฟเฟกต์ลดความเสียหายประเภทเดียวกันเนี่ยจะลดลง 10%หรือว่าเราจะตีเขาแรงขึ้นนั่นแหละ ตีเข้าเยอะขึ้นนั่นแหละ 10%นะฮะ reset เมื่อ สิ้นสุดการต่อสู้ในแต่ละรอบหรือว่าแต่ละ turn นั่นเองนะฮะเมื่อครบตัวที่ 6 เมื่อไหร่ก็จะ reset ใหม่วนไปวนไปอย่างนี้นะฮะสถานะน้ำนิ่งคืออะไรสถานะน้ำนิ่งนะฮะก็คือ กระตุ้นนะครับผมเมื่อ HP ลดลงเนี่ยในแต่ละรอบนะฮะปริมาณเลือดจะลดไม่เกิน 70% ของ HP สูงสุดของตนเองนะฮะเอฟเฟกต์ประเภทนี้จะมีอยู่หรือเกิดขึ้นได้เพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับผมหลังจาก ใช้ไปแล้วก็จะไม่สามารถใช้ได้อีกนั่นเองท่านผู้ชม อันนี้เป็น passive นะ passive คืออะไร passive คือเมื่อเอาโจหยินลงทีมนะครับผมเมื่อเอาโจหยินลงทีมโดยไม่ต้องออก skill ใดๆเลยนะสถานะนี้จะเปิดใช้ในทันทีเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมสำหรับ passive ทำงานร่วมกันนะฮะ เมื่อเริ่มให้แม่ทัพแถวเดียวกันเพิ่มกำแพงเหล็กนะครับผมแม่ทัพคนอื่นในอีกแถวเดียวกันเนี่ยก็คือจะเพิ่มหินแข็งตลอดทั้งการต่อสู้ตนเองได้รับยึดมั่นตลอดทั้งการต่อสู้นะครับผมแล้วก็เมื่อมีแม่ทัพคนอื่นในแถวเดียวกันรอดชีวิตนะครับผมก็คือแม่ทัพแถวเดียวกับเราอ่ะมันรอดชีวิตนะครับผมนะโจหยินเนี่ยแล้วก็แม่ทัพในแถวเดียวกันของเราเนี่ย จะได้รับ damage ลดลงนะครับผมหรือว่าน้อยลงเนี่ย 5% แล้วก็เมื่อแม่ทัพในแถวเดียวกันนะครับผมได้รับการรักษาหรือว่าโล่นะครับผมการรักษาคืออะไรการรักษาก็คือไอ้พวกสัตว์เทพไอ้พวกกลศึกไอ้พวกสาตาอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะครับผมหรือว่าได้รับโล่ก็คือเนี่ยไอ้ตัวโจหยินนี่แหละมันเวลามันออก skill มันจะสร้างโล่ใช่ไหม เนี่ยโจหยินเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์ 20% ของจำนวนนั้นๆนะ ของจำนวนนั้นๆก็คือไอ้พวก เด้งเลือดไอ้พวกเด้งโล่อะไรต่างๆอ่ะ ทุกอย่างจะมาสะสมอยู่ที่ตัวละครโจหยินนะครับผมแล้วมันก็จะระเบิดไปเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ 1,000% 2,000% อะไรก็ว่ากันไปนะฮะของจำนวนนั้นๆทุกรอบกระตุ้นสูงสุดได้3ครั้งแล้วก็เมื่อแม่ทัพนะครับผมในแถวเดียวกันลงมือโจหยินเนี่ยจะได้รับ1 turn พิเศษก็คือออก turn พิเศษฟรีอีก1ครั้งนั่นแหละ และเพิ่มพลังโจมตีกับพลังป้องกันนะครับผมของแม่ทัพฝ่ายของเราทั้งหมดเลยทั้ง6ตัวละครเลย 15% ต่อเนื่อง3 turn หรือว่า3รอบด้วยกันนะทุกรอบกระตุ้นสูงสุด1ครั้งแล้วก็เมื่อมีแม่ทัพคนอื่นในแถวเดียวกันตายนะครับผมก็คือแถวนอนของเราอ่ะคือถ้าเกิดว่ามีแม่ทัพในแถวเดียวกันตายนะครับผม จะกระตุ้นท้าทายความตายท้าทายความตายคืออะไรท้าทายความตายก็คือทุกรอบเนี่ย เมื่อโจหยินถูกโจมตีนะครับผมจะมีโอกาส 20% ที่จะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันให้กับฝ่ายเราทั้งหมด 5% นะ กระตุ้นสูงสุดแค่ครั้งเดียวนะ ประมาณนี้เลย แล้วก็นี่เลยครับผมแล้วก็ลดพลังโจมตีพลังป้องกันรวมไปถึงนะครับผมเขาเรียกว่ากระตุ้นนะครับผมกระตุ้นไอ้พวกเนี้ยนะฮะสูงสุด6ครั้งนะครับผมแต่มันจะกระตุ้น2 turn นะ6ครั้งแต่2 turn ในการต่อสู้ปัจจุบันนะครับผมถ้าเกิดว่าตัวโจหยินใช้ท่าไม้ตายเป็นครั้งแรกนะครับผม แล้วก็ HP เนี่ยลดต่ำกว่า 50% นะเมื่อเลือดเต็มหลอดเมื่อไหร่ก็คือแปลงคลาสนั่นแหละแปลงคลาสเลือดมันจะเต็มหลอดเนาะจะเข้าสู่สถานะกายร่างอันนี้คือเราจะไม่พูดกันละนะก็คือมันคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับผมนี่เลย โอ้โหดูดิกำแพงเหล็กนะเพิ่มขีดจำกัดโล่นะครับผม HP สูงสุดของตนเอง 50% ในขณะที่มีโล่นะแล้วก็เอฟเฟกต์รักษานะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์โล่ก็คือสร้าง buff โล่ขึ้นมานั่นแหละ โอ้ไม่สามารถลดต่ำไปได้กว่า 20% ด้วยนะคือจะไม่น้อยกว่า 20% นะว่างั้นเถอะนะครับผม หินแข็งก็คือเพิ่มขีดจำกัดโล่นะครับผมตาม HP สูงสุดของตนเอง 30% ขณะที่มีโล่ เอฟเฟกต์รักษาโล่นะครับผมที่ได้รับเนี่ยจะไม่สามารถลดต่ำไปด้วยกับ 10% นะครับผมหรือว่าจะไม่ลดน้อยกว่า 10%นั่นเอง สถานะยึดมั่นคืออะไรนะครับผมสถานะยึดมั่นก็คือ ในขณะที่มีโล่นะลดความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับลง 20%ทุกครั้งที่ได้รับ damage ประเภทเดียวกันนะครับผมเอฟเฟกต์ลดความเสียหายประเภทเดียวกัน จะลดลง 5%หรือเราจะตีเขาแรงขึ้น 5%นั่นเอง reset ทุกครั้งนะฮะเมื่อสิ้นสุด turn หรือว่าเมื่อจบตัวที่ 6 นะครับผมก็จะ reset ใหม่ทุกครั้งเลย สถานะท้าทายคืออะไรนะครับผมท้าทายก็คือ ฟื้นคืนชีพแม่ทัพนะครับผม ในแถวเดียวกันนะฮะและมอบคัดลอกเอฟเฟกต์ buff ประเภท status 2 อันนะครับผมของโจหยินโอ้ ฟื้นคืนชีพแม่ทัพเลยนะ แปลว่าโจหยินเนี่ยนอกจากนะครับผมมีการสร้างโล่ให้ทีมของเรา 6 ตัวละครของเราเนี่ยมันถึกขึ้นแล้ว ยังมีการปลุกชีพอ่ะคล้ายๆเขาเรียกว่าปลุกซอมบี้ขึ้นมาจากหลุมอ่ะไอ้เหี้ยโกงนะเว้ย ปลุกชีพคนที่ตายไปแล้ว ให้ขึ้นมาสู้ได้อีกนะครับผม โอ้โห อ่ะเอาง่ายๆเลยสรุปสั้นๆ ได้ใจความตัวละครโจหยินน่ะมันไม่ใช่ตัวละครสาย damage จ๋านะครับผมมันเป็นตัวละครที่ตีนะแบบเป็นแถวแถวแนวตั้งอ่ะ ตีโดนเป็นแถว 2 ตัวประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็จะลบล้างเอฟเฟกต์ debuff นะครับผมเขาเรียกว่าสะท้อนแล้วกัน สะท้อนเอฟเฟกต์ debuff นะครับผมแล้วก็จะเพิ่มโล่ให้กับทีมของเราเอง ทีมของเราอ่ะถ้ามีโจหยินอยู่ในทีมอ่ะโคตรถึกผมบอกเลยนะ จากที่อ่านมานะ ถึกชิบหายวายป่วงเลยแล้วก็โอ้โห skill ต่างๆ นานามันเป็น skill buff อะ skill buff โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยอะแค่เอาโจหยินมาลงในทีมอะทีมคุณก็ถึกแล้วอะโอ้โห จาก skill อะเหมือนจะจิ๊บจอยนะเว้ยแต่โอ้โห passive มึงยาวจริง เกือบ 20 นาทีอ่ะคนดูคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ ใครที่อยากให้ทีมตัวเองถึกขึ้น อยากให้ทีมตัวเองแข็งขึ้น อยากจะชุบชีวิตทีมของเราเพื่อนของเราที่ตายไปแล้ว ให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาก็แนะนำเลยนะครับผมสำหรับตัวละครแรกของเรานะฮะโจหยินนั่นเองโอ้โหยาวเหยียดยาวเป็นหางว่าวเลย นี่ขนาดตัวแรกเนี่ยตัวต่อไปมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย ฝากไว้ด้วยนะฮะร้านเติมเกมของเรา PowerPay นะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะฮะก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับผมเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเหมือนเดิม เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ รอชมได้เลยนะครับผมนะโอ้โหวันนี้นี่กูพูดปากเปียกปากแฉะแน่นอนไม่ต้องห่วง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม